สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะ วันนี้ก็มาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับ นี่ หมายเดิมนะนี่ หมายไอ้ชุดนางรำนะ เจ้าแม่ตะเคียนนะ มารอบที่สองน้ำมันแห้งไปครับ ตอนนี้นะฝนตกน้ำขึ้นครับ มาเลยมาปักใหม่ครับ น้ำนี่งามเลยครับนี่ เยอะเลย ได้ยินเสียงปลาออกเลยนะครับ มา เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันครับ คืนนี้ว่าจะเป็นยังไง แต่มันชอบหมานรอบเช้านะครับ นี่ เนี่ยมันตี้มันกว้างครับ หมานรอบเช้านู่น ไป เดี๋ยวปักกันเลยครับ เพื่อไม่ให้แกเสียเวลา เดี๋ยวจะมืดก่อนละ หลังสุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยละ ตะวันเกือบจะตกดินแล้วนะ นู่น ใส่ตั้งแต่นู่นนะ ต้นไม้ใหญ่ๆ นู่นมาครับ มาเรื่อยๆ เลย เดี๋ยวจะเดินกลับไปนะครับ เดี๋ยวดูว่ารอบเดินกลับนี่จะมีตั๋วหรือเปล่า วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ อย่างเหนื่อยเลย ไปลุ้นรอบเดินกลับไปครับ คันนี้มีอาการครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ ลากไปนู่นเลย ขอให้อยู่ ขอให้อยู่ครับ เอาสวิงแล้ว เออ ไม่อยู่ครับ โอ้ย มันปลาอะไรเนี่ย ตักไปใหม่อะ เออ ไม่อยู่ เนี่ย หลังที่สองครับ หลังแรกอยู่นู่น นี่ปักหลังที่สองอะ พอมีลุ้นครับ เดี๋ยวเกาะเหยื่อไว้ก่อน แล้วก็เลยกลับไปกินข้าว กลับไปกินข้าวแล้วกลับมาดูอีกสักรอบนะครับ ก็คืน มาดูรอบแรกครับ หมายนางรำ เหยื่อมีอย่างเก่า ตรงนี้น่าจะโดนนะ ตรงนี้นะ เนี่ย เป็นทางน้ำไหลครับ ระหว่างทุ่งนากับน้ำเหมืองอะ เขียดก็ขาวมาแก่ น้ำมันเยอะนะครับ ตอนแรกมานี่คันนี่โผล่นะ แต่ตอนนี้มิดน้ำเลย ตัวใหญ่ๆ จะออกมาหรือเปล่า เหยื่อมีเหมือนเดิม รอบก่อนก็เนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่มันตัวไซส์กิโลกินแล้วมันตายครับ ตรงนี้ นี่เลย น้ำขึ้นอีกหรือเปล่านี่ เดี๋ยวปักใหม่ก่อน ปักยากอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ตรงนี้มันเป็นคลองเล็กๆ นะครับ คลองเล็กๆ แล้วก็เนี่ย บ่อใหญ่อยู่หน้านี่ มันก็เลยเข้ามาตรงนี้นะ ปลาน้อยเพียบเลย ปลาซิว อุ้ย เกือบร่วง เขียดมีเหมือนเดิมครับ ได้เจอตัวแล้วค่อยถ่ายนะครับ มันเดินยากนิดนึง ข้างหน้ามีอาการครับ อ๋อ ปลากด ปลากดครับ ปลากด โอ้โห โอ้ ไซส์เท่านั้นแล้ว เรียบร้อยครับ ตัวงามๆ เนี่ย ตัวสวยๆ ครับ ปลากด โอ้ ได้สักสามสี่ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เนี่ย อันนี้เป็นเหมืองน้อยครับ เหมืองที่โดนขโมยเบ็ดเขาแล้วเนี่ย ขโมยป๋าครับ ผมก็เลยบ่ใส่นะครับ ข้างนอกนี่ ใส่แต่ข้างในนี่ ที่เขาเอายากๆ เลย นี่เป็นทางออกอะ เชื่อมกับบ่อใหญ่ นี่ครับ นี่โดดเลย มา ไปครับ เดี๋ยวเหลืออีกหลายหลังอยู่ มีลุ้นอยู่ครับ คันนี้มีอาการนะครับ นี่วะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านี่ ลึกเลย เออ มันน่าจะอยู่ โอ้ ไม่อยู่ โอ้ เสียดาย โอ้ย สองตัวนะครับเนี่ย ดึงคันจมอย่างนี้นี่ โอ้โห ดึงซะคันโก่งคันโง้มเลยครับ มันก็จะอยู่นะเนี่ย นะ ดึงคันมาพันหญ้านี่ เสียดายมาก วันนี้ก็ลำบากนะครับ ถ้าว่าถ่ายมือเดียว มาคนเดียวครับ ถ่ายมือเดียวลำบากหน่อย นะ โซนนี้มีลุ้นอยู่ครับ รอบเดินกลับมาครับ มีอาการ นี่ นอนอยู่นี่แล้วครับ นี่ นวบ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย คันเบ็ดเกือบถอน คันเบ็ดเกือบถอนนะ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้ ครึ่งโลแล้วนะตัวนี้ เนี่ย เต็มกำครับ เนี่ย หลังสุดท้ายพอดีครับ ตรงเข้ามาในซอยนี่ รอบเดินกลับนะฮะ โอเคครับ นี่ เนี่ย งามๆ เลยแหละ คุ้มละ โอ้ ติดแน่น โอเคครับ เดี๋ยวขอปลดก่อนสักครู่ ปลดที่เรียบร้อยแล้ว ถุงปลาผมก็เอาขังไว้นู่นนะฮะ ขังห้อยปลากดไปทางผ่านเนาะ นี่ครึ่งกิโลต้องมีครับ อ้วนตับเลย หมายนี้กินห่างตัวครับ แต่ตัวใหญ่นี่ เนี่ย แล้วก็ชอบกินดึกครับ เดี๋ยวมารอลุ้นรอบเช้าครับ รอบดึกนี่ผมก็จะดูแค่นะครับ รอบเดียวนี่แหละ แล้วก็จะกลับละ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันอีกที เนี่ย ต้นนี้ครับ ได้ตลอดเลย ใกล้ๆ ต้นเนี่ย ค่ะ ตรงจุดนี้ผมได้มาสองตัวนี่ เนี่ย จุดเนี้ย เนี่ย ได้มาสองตัวแล้วนะ สองรอบ มาใส่สองรอบได้ทั้งสองรอบเลยครับ ตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวมารอลุ้นครับ แต่จะได้ตอนเช้าครับ ตอนดึกนี่บ่ได้เลย เดี๋ยวมาดูลุ้นตอนเช้านู่น ไป กลับบ้านครับ มีข้างนาปลาเข้าอีกคันสองคัน เดี๋ยวถ้าติดก็จะถ่ายให้ดูฮะ ถ้าบ่ติดก็เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่ทำงานครับ นี่ ผลสรุปครับคืนนี้ ตัวนี้ต้องมีบ่ต่ำกว่าครึ่งกิโลล่ะ นี่ของวันก่อน เนี่ย บิ๊กบึ้มเลยนะตัวเนี้ย ดู เหลือแต่ไอ้กด ออกยากเลยนะ มีเงี้ยงเลย รอดไหม น่าจะรอดอยู่ฮะ แต่ตัวเมื่อวานนี่ใหญ่กว่านะ ไป เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ บ่อนี้ต้องลุ้นเช้าอย่างเดียว ตัวใหญ่ๆ เช้าแล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนนี่ โอ้โห กระหน่ำครับ อย่างหนักเลยนะ สุดๆ เลยเมื่อคืนน่ะ มืดตึ๊บเลยข้างบนเนี่ย สงสัย ดู น้ำขึ้นเยอะแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วนี่ โอ้ยเขียด น่าจะจมหมดละดูแบบนี้ หลังแรกก็ ไม่ติดแล้ว น้ำขึ้นเยอะเลยนะดูอะ ทั้งลมทั้งฝนเข้ามาคืนกระหน่ำอย่างหนักเลย หลังที่สองก็ตีนะครับแต่ไม่ติดเนี่ย ใส่เวียนผ้าจากข้างบนนี่ แต่ละมี อาแกน คันงุ้มเลย เก็บเป็ดหลังนี้กันนะ อยู่นี่ อยู่หรือไม่ นะ โดนดึงนะ น่าจะไปอยู่อ่ะ ทำไมในปลาเข้ามันกินแล้วมันไม่ค่อยอยู่ครับ ตอนเมื่อวานกับหลังคันนั้นนะเนี่ยกินตรงนั้นนะ ดึงไปก็ไม่อยู่ วันนี้ก็เช้ามากับคันถัดไปก็ไม่อยู่อีก โอ้ย คนเดียวนะครับสายเดียวเนี่ย ลำบากนิดนึง ทุลักทุเลหน่อย ตรงนี้นะน่าโดนเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยครับเดี๋ยวเจอตัวค่อยทายนะครับ ข้างหน้ามันได้ยินป่าดินนะครับ มีไหม ไม่มี ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ นั่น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  ปลาอะไรครับปลาอะไร นี่ก็เขาเก็บเบ็ดดีครับ คนเดียวก็อย่างเงี้ยทุลักทุเล มันก็จะไม่มีผลงานซะละ นั่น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  เรียบร้อยครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ก็หาฟังก็ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ 3 ขีด มันจะเหี่ยวซะละเช้านี่ มาได้ครึ่งทางแล้วล่ะ <coughs> เขียดจมน้ำหมดครับ โอ้ย น้ำมันขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนะ โอ้ หลุดง่ายเลยเนี่ย ดีมันบ่หลุดไปผ่านต้นหญ้าพร้อม ยังไม่เหี่ยวครับ ยังไม่เหี่ยว ใส่ไป เมื่อคืนแน่ คันนี้แน่ดึงหัวทิ่มเลยเนี่ย เช้ามาไม่มีซ้ำอะคันนี้ เนี่ย คันตรงนี้เลย ปลาก็ออกดีแล้วเนอะ วุ่นวาย วุ่นวาย นี่ ปลาตองปลากายครับ บ่อนี้น่าจะมีเป็น 100 200 ไร่แหละ ใหญ่ๆ เลยครับ สุดนู่น ยาวยาวยาวไปถึงกว่านะ ต้นสนนู่นนะ ต้นสนนู่นน่ะ บ่อยังใหญ่เลย ไปลุ้นกันต่อครับ ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า คันนี้มันกินยังไงครับ ดูอะ เอาเบ็ดมามัดไว้ให้เรียบร้อยอะ เนี่ย โอ้ ดูฮะ มัดเบ็ดไว้ให้เรียบร้อยอ่ะ โอ้โห ปลาตองอะ ปลาตองหรือว่าลูกปลากายกับรู้นี่ออกดีขนาดตรงนี้ หมายเนี่ยที่ใส่ก็ ลำบากอยู่นะฮะ ลุยน้ำลุยโค สารพัดนะครับ ทั้งสายยาป่าหนามเพียบ นี่ช่องน้ำไหลนะ ออกไปจากข้างในป่านะ ผมปักไว้ตรงนี้นะครับ ตีแต่ไม่ติดเหยื่อหาย ข้างนอกนี่บัดใส่นะครับนี่ เพราะว่าเขาเรียกมันหายนะครับ นู่น ออกอยู่นู่นนะปลานะ เพราะมันเราเรียกใส่แล้วหายครับก็เลยบอกบัดใส่ครับ โดนขโมยปลา ไปลุ้นกันต่อครับ ตีนะครับแต่ไม่ติดนู่น เออสารนิพันธ์ไปหมดเลย ยังไงทีนี้ ผ่านเส้นลุงตุงหนังเลย เรียบร้อย เฮ้ยจะได้ตัวเดียวหรือเปล่านี่ <coughs> สงสัยเมื่อคืนป่าน้อยอาละวาดครับนี่ ตี ฝนก็ลงเริ่มลงเม็ดละ รีบเก็บรีบเก็บครับ เดี๋ยวจะไม่ทันฝนตกก่อน เหลือก็บ่กี่คันแล้วครับ จะสุดละ เนี่ย ตัวนี้ก็น่าโดนนะ ตัวนี้ เนี่ย เหยื่อหาย พรุ่งนี้ไปหมายไหนดีเนาะ นวด นวด อุ้ย มันจะเหี่ยวครับ สวยงาม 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 สวยสวย สวยสวย โอ้ย มันจะเหี่ยวแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ มันต้องไซส์นี้นะ ปกติแล้วแถวเนี้ย เนี่ย มันต้องไซส์กึ่งโลไง ติดดีๆ งี้ก็บ่หลุดง่ายๆ ฮะ โอ้ย เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน นี่ นี่น่าจะมี 4 ขีด หย่อมๆ ไปหน่อย เรียบร้อย ลงถุงไปละ เหลือประมาณสองถึงสามคันสุดท้ายนี่แหละ ป๋าเนี่ยไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาเอา เอาแต่สวิงไปก็พอ นี่ก็ตีครับ แต่บ่ติดนะ เอาแต่เหยื่อไปกินละ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ผลสรุปสองแต้มครับเช้านี้ ได้ไซส์งามๆ มาตัวหนึ่ง อันนี้ก็งามครับ มันก็ไม่เล็กนะ เนี่ย ไซส์ 2 ขีด 2 ถึง 3 ขีดนั่นแหละ อันนี้ก็ประมาณ 4 ขีดนี่ ตัวนี้ เมื่อคืนสอง เช้าสองครับ เสียดายมากเลยเนี่ย เขียดมันจมน้ำไปหมดเลยครับ โอ้ เสียดาย ถ้าเขียดบ่จมน้ำนี่โอกาสได้ตั๋วจะเยอะกว่านี้นะครับ จมน้ำไปหมดเลย ปกติปลากดก็น่าจะกินอยู่นะ เขียดจมน้ำ แต่ก็ไม่กินครับ ได้มาตัวเดียวแหละเมื่อคืน เดี๋ยวรอน้ำมันลงสักหน่อยครับ ค่อยมาปักใหม่ นี่ตอนนี้น้ำมันเยอะเกิน ป๋ามันไปทั่วตอนนี้ ไม่รู้จะไปทางไหนบ้าง เดี๋ยวไปสรุปผลที่ทำงานอีกทีครับ ไป เก็บของกลับ ผลสรุป นี่สองตัว เมื่อคืนอีก เห็นหรือเปล่าเนี่ย มันอยู่ไหนละ เมื่อคืนอีกสองตัว ปลากดหนึ่ง ปลาช่อนหนึ่งครับ รอดหมด นี่ สี่แต้มครับ เสียดายฮะ โอ้ย เขียดจมน้ำหมด แล้วก็ดึงหลุดไปเมื่อคืนกับตอนเย็นอีกสองตัวครับ คันจมเลย หัวทิ่มเลย แต่ไม่อยู่อะ เสียดายมาก น่าจะไซส์นะฮะ ระดับนี้ขึ้นไปนี่ มันถึงจะหัวทิ่มได้นะเนี่ย นี่ สองตัว ลงน้ำไป ลงน้ำไป เรียบร้อยครับ ผลสรุป พอได้กับข้าวครับ ปิดไปก่อน นี่ เรียบร้อยครับ เนี่ย ฝนตกแล้ว คืนนี้ไม่รู้จะไปปักหมายไหนครับนี่ เดี๋ยวรอดูก่อน